สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ 360 องศา Go Green ของท่านนะครับวันนี้วันศุกร์นะครับวันปลายสัปดาห์กับผมกิติพันธ์นุตยกุลนะครับช่วงนี้จะต้องฝากความห่วงใยนะครับถึงพี่น้องชาวภาคเหนือนะครับที่ประสบอุทกภัยทุกๆท่านเลยนะครับเน้นที่จังหวัดเชียงรายแพร่พะเยาแล้วก็น่านนะครับหวังว่าตอนนี้ทุกๆท่านคงจะสบายดีนะครับอย่าลืมนะครับขนของขึ้นที่สูงระมัดระวังเรื่องฟืนไฟด้วยแล้วก็ขอบคุณนะครับเหล่าบรรดาจิตอาสาอาสาสมัครแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารทั้งหลายนะครับที่เข้าไปให้ความช่วยเหลืออยู่ในขณะนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าผลพวงจากภาวะโลกร้อนและภาวะโลกเดือดนะครับในภาพรวมของโลกใบนี้วันนี้มีอะไรในไฮไลท์ของเรากันบ้างนะครับดูนะครับ การศึกษาชี้อันตรายจากน้ำท่วมโลกอาจเพิ่มขึ้นถึง 49% ภายในสิ้นศตวรรษนี้ เกาหลีใต้เผชิญคลื่นความร้อนหนักทำลายสถิติยอดผู้ป่วยพุ่งทะลุ 2,000 รายแล้ว จีนก็สร้างสถิติใหม่นะครับในการใช้พลังงานสะอาดลดการใช้ถ่านหินในช่วงคลื่นความร้อนที่ผ่านมานี้ครับ และการพูดคุยในด้านการ Go Green นะครับมาดูสิครับว่าอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับรองคณบดีคณะประมงของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หลังจากที่มาพูดคุยกับเราเมื่อ3สัปดาห์ก่อนว่าจะไปสำรวจปะการังนะครับในประเทศไทยตอนนี้ผลออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงที่2นะครับมาดูกันครับ เราเชื่อมโยงนะครับกับสถานการณ์อุทกภัยนะครับแต่ว่าเป็นภาพรวมของทั่วโลกบ้างครับเพราะว่ามีการศึกษาเตือนแล้วนะครับว่าอันตรายจากน้ำท่วมโลกนั้นจะมีความถี่นะครับแล้วก็ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีก 49% ภายในศตวรรษนี้ครับการศึกษาเตือนว่าชายฝั่งบริเวณของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือและมหาสมุทรอินเดียนะครับรวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือแถวๆบ้านเรานะครับรวมถึงหมู่เกาะแปซิฟิกด้วยจะได้รับผลกระทบอย่างมากทีเดียวครับการศึกษาใหม่คาดการณ์ว่าความถี่ซึ่งไม่ใช่ความรุนแรงนะครับของน้ำท่วมทั่วโลกนั้นอาจจะเพิ่มขึ้นถึง 49% ระหว่างปี 2020 นะครับถึง 2100 หากโลกยังคงเดินหน้าในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่อย่างนี้ครับการเพิ่มขึ้นที่มากที่สุดของความถี่น้ำท่วมนั้นคาดว่าจะเกิดขึ้นที่บริเวณของชายฝั่งในแอฟริกาเขตร้อนและเอเชียรวมทั้งแอฟริกาเหนือที่แห้งแล้งด้วยชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือและมหาสมุทรอินเดียนะครับรวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และหมู่เกาะแปซิฟิกก็มีแนวโน้มที่จะเห็นผลกระทบที่เด่นชัดที่สุดเช่นเดียวกันตามที่ระบุไว้ในเอกสารที่ตีพิมพ์ในวารสาร Water Resources Research ครับการศึกษายังเน้นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องทราบว่าแผนที่น้ำท่วมที่ใช้ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งอ้างอิงจากแบบจำลองคอมพิวเตอร์นั้นอาจจะไม่ค่อยแม่นยำในการจำลองพฤติกรรมของน้ำท่วมจริงแล้วครับในขณะนี้ดังนั้นจึงมีการใช้เทคนิคใหม่เพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นเกี่ยวกับปริมาณน้ำที่ต้องใส่ลงในแบบจำลองครับสำหรับความน่าจะเป็นของน้ำท่วมที่กำหนดนะครับโดยพิจารณาเหตุการณ์ที่เกิดจากฝนแม่น้ำและการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล ทีมวิจัยจากประเทศอังกฤษนะครับได้ใช้แบบจำลองเพื่อคำนวณความเปลี่ยนแปลงที่คาดการไว้ของปริมาณน้ำฝน การระบายน้ำและระดับน้ำทะเลนะครับที่ระดับความร้อนที่กำหนดขึ้นในระดับต่างๆ จากนั้นก็ปรับความน่าจะเป็นนะครับในการคำนวณนี่แหละครับจะเป็นเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในเหตุการณ์ต่างๆ ต่อไปครับการศึกษายังเน้นว่าโลกอาจจะประสบกับการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างสม่ำเสมอ และขอบเขตที่ขยายใหญ่ขึ้นนะครับของอันตรายจากน้ำท่วมชายฝั่งทั่วโลก ซึ่งคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าภายในปี 2100 แม้ในสถานการณ์การปล่อยมลพิษนะครับจะอยู่ในระดับต่ำก็ตามทีทั้งนี้เนื่องจากอุณหภูมิเฉลี่ยของน้ำในมหาสมุทรนะครับจะยังคงเพิ่มขึ้น แม้หลังจากอุณหภูมิอากาศผิวโลกนั้นจะทรงตัวทำให้เกิดการขยายตัวของน้ำทะเล และทำให้ระดับน้ำทะเลนั้นเพิ่มขึ้นหรือว่ายกตัวขึ้นนั่นเองนะครับ มาต่อที่เกาหลีใต้กันบ้างนะครับเมื่อวานนี้คุณแซคธนินวัฒน์พูดไปแล้วนะครับเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะครับจริงๆเกาหลีใต้อยู่ในย่านเดียวกันนะครับก็เจอเรื่องของคลื่นความร้อนไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าผู้ป่วยในเกาหลีใต้ในขณะนี้นะครับพุ่งทะลุ 2,000 รายไปแล้วเกี่ยวกับคลื่นความร้อนที่ทำลายสถิติสูงสุดเป็นอันดับที่2นะครับตั้งแต่ประวัติศาสตร์บันทึกมาครับในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับจำนวนผู้ป่วยที่เกี่ยวข้องกับคลื่นความร้อนในเกาหลีใต้พุ่งเกิน 2,800 รายเข้าไปแล้วนะครับท่ามกลางคลื่นความร้อนที่ไม่ยอมลดลงเลยซึ่งใกล้เคียงกับสถิติสูงสุดอันดับที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของประเทศนะครับตามรายงานของหน่วยงานควบคุมและป้องกันโรคแห่งเกาหลีใต้ หน่วยงานดังกล่าวครับรายงานว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับมีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้น 41 รายทำให้ยอดรวมของผู้ป่วยตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมจนถึงปัจจุบันนั้นอยู่ที่ 2,814 รายแล้วครับซึ่งใกล้เคียงกับสถิติสูงสุดอันดับ 2 ที่บันทึกไว้ที่ 2,818 รายเฉือนกันไปนิดเดียวนะครับ 4 คนเท่านั้นเองในปี 2011 ขณะที่สถิติสูงสุดตลอดกาลคือ 4,526 รายในปี 2018 จนถึงปัจจุบันนะครับมีผู้เสียชีวิตจากคลื่นความร้อนแล้ว 24 รายครับแบ่งเป็นเพศชายนั้น 77.3% แต่ว่าถ้าแบ่งตามกลุ่มอายุนะครับที่ 50-60 ปีนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 19% และถ้าแบ่งตามด้านของอาชีพนะครับก็จะเป็นคนที่ใช้แรงงานถึง 22.6% ทีเดียวครับสมาคมการแพทย์ฉุกเฉินของเกาหลีเตือนว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับความร้อนสามารถเกิดขึ้นได้ครับแม้ในช่วงเช้าก็ตามเนื่องจากบางคนนั้นเริ่มงานตั้งแต่เช้าตรู่นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงความร้อนจัดในช่วงกลางวันในขณะเดียวกันความต้องการพลังงานสูงสุดนะครับในประเทศนั้นแตะระดับที่ 95.6 กิกะวัตต์ในช่วงของ 6 โมงเย็นกลายเป็นสถิติสูงสุดที่ทำลายสถิติเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะครับของฤดูร้อนในปีนี้เนื่องจากอากาศนั้นร้อนจัดลมแห้งและผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นที่นำเอาอากาศร้อนและความชื้นเข้ามาในเขตภูมิภาคครับเกาหลีใต้นั้นยังอยู่ในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นชงดารีนะครับซึ่งเพิ่งจะผ่านพ้นไปไม่นานนี้มีฝนให้เกิดฝนตกหนักนะครับลมกระโชกแรงคลื่นพายุทั่วบริเวณของคาบสมุทรเกาหลีหลังจากมีคำสั่งการอพยพและความเสียหายต่างๆครับที่เกิดขึ้นทางด้านตอนใต้ของประเทศรวมถึงบางส่วนของกรุงโซลซึ่งเป็นเมืองหลวงของเกาหลีใต้ด้วยครับ มาปิดท้ายกันที่ประเทศจีนนะครับซึ่งว่าคลื่นความร้อนนั้นเราได้ข่าวกันมาตลอดเวลานะครับว่าได้รับผลกระทบเกือบทั้งประเทศแต่ว่าการใช้พลังงานทดแทนนะครับโดยเฉพาะพลังงานน้ำแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ก็สามารถที่จะทำได้ดีทีเดียวนะครับในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับจีนทำลายสถิติการใช้ไฟฟ้าด้วยปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงสุดเท่าที่เคยมีมาเนื่องจากคลื่นความร้อนที่ยาวนานนะครับทำให้ความต้องการใช้เครื่องปรับอากาศและการทำความเย็นเพิ่มขึ้นอย่างมากโดยเฉพาะในพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีครับการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นนะครับได้รับการรองรับเป็นอย่างดีครับด้วยการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำและพลังงานแสงอาทิตย์ที่ทำลายสถิตินะครับทำให้การผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินนั้นลดลงเล็กน้อยครับเมื่อเทียบกับช่วงปีที่แล้วอย่างไรก็ดีครับการผลิตไฟฟ้าทั้งหมดในเดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้นเป็น 883 พันล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงจาก 846 พันล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับในเดือนเดียวกันนี้ของปีที่แล้วพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีครับมีประชากร 237 ล้านคนโดยประมาณหรือคิดเป็น 17% ของประชากรทั้งหมดของจีนนะครับและมีส่วนร่วม 24% ของผลผลิตทางเศรษฐกิจของประเทศด้วยทำให้เป็นศูนย์กลางการใช้ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำทั่วประเทศนะครับเพิ่มขึ้น 45 พันล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับเมื่อเทียบกับเดือนกรกฎาคมของปีก่อนทั้งนี้เนื่องจากฝนนะครับฝนมรสุมที่เพียงพอช่วยให้ผู้ผลิตไฟฟ้านั้นสามารถใช้เขื่อนใหม่บนแม่น้ำแยงซีได้อย่างเต็มที่นั่นเองขณะที่การผลิตจากฟาร์มพลังงานแสงอาทิตย์ก็เพิ่มขึ้น 10 พันล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงโดยเป็นผลมาจากการติดตั้งกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่าตั้งแต่ปลายปี 2021 เป็นต้นมาและการผลิตจากพลังงานลมนะครับเพิ่มขึ้น 5,000 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงแม้ว่าการเพิ่มขึ้นของการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำและพลังงานแสงอาทิตย์นี้นะครับจะช่วยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงจากฟอสซิลในช่วงฤดูร้อนนะครับแต่ว่าการผลิตไฟฟ้าจากความร้อนของฟอสซิลเนี่ยก็ยังคงมีสัดส่วนสูงอยู่ดีนะครับก็คือประมาณ 65% ของการผลิตทั้งหมดในเดือนกรกฎาคมครับแม้ว่าจะลดลงจาก 71% ในปี 2023 และ 73% เมื่อ 10 ปีก่อนก็ตามปัจจุบันการก่อสร้างและการพัฒนาเขื่อนพลังน้ำในจีนนะครับแทบจะครบถ้วนจนเกือบจะถึงขีดสุดแล้วนะครับรัฐบาลจีนจึงเร่งวางแผนที่จะติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์และก็พลังงานลมเพิ่มเติมนะครับรวมถึงการใช้พลังงานนิวเคลียร์ด้วยซึ่งมีสัดส่วนอยู่ค่อนข้างน้อยนะครับคือประมาณ 5% ครับ สำหรับช่วงการพูดคุยในด้านการ Go Green นะครับท่านผู้ชมจำได้ไหมครับเมื่อประมาณ 3 สัปดาห์ก่อนครับอาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับบอกกับเราว่าจะไปสำรวจว่าสถานการณ์ปะการังฟอกขาวนะครับท้ายที่สุดแล้วภาพรวมของประเทศบทสรุปจะเป็นยังไงตอนนี้ผลสรุปบอกว่าออกมาแล้วนะครับเราจะมาพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับรองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันนะครับอาจารย์ธรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ส่งผลสอบ
<laughs> เศร้าฮะ
ผลสอบเศร้าเหรอฮะอาจารย์ตกลง
เศร้ามากเศร้าถ้าเห็นไม่เห็นนะฮะเนี่ยใส่ชุดสดใสเนี่ยเหตุด้วยเหตุผลง่ายๆว่าอารมณ์มันหม่นหมอง
ก่อนจะมาพูดลึกกันในช่วงต่อไป100 คะแนนให้เท่าไหร่ฮะ
อยากฟังจริงอะ10 ถึง 20
10 ถึง 20 ผลสอบปะการังออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารายละเอียดที่มันอาจจะยิ้มไม่ออกนะครับ เกี่ยวกับปะการังฟอกขาวในไทยเป็นยังไงบ้างครับ ช่วงหน้าครับ